และในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามกรอบการทำงานร่วมกันนะคะระหว่างในส่วนของตำรวจและก็ทหารค่ะภายหลังการประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะคะมาเพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและเราจะไปพูดคุยกับพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณปัทมพรและท่านผู้ชมครับ
ภายใต้บทบัญญัติมาตรา สี่สิบสี่ ในส่วนของการทำงานร่วมกันนะคะของตำรวจและทหารจะทำงานร่วมกันอย่างไรบ้างคะในการดูแลประเทศณขณะนี้ค่ะ
ครับตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามทับห้าแปด นะก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มาตรการต่างๆหรือว่าข้อปฏิบัติต่างๆรวมทั้งสภาพบังคับ ก็เป็นไปตามที่เคยใช้มาแล้วในกฎอัยการศึก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็ร่วมกับตำรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในในรายละเอียดต่างๆก็ใกล้เคียงกับที่เราไปใช้อยู่ในเรื่องของกฎอัยการศึกก็จะเป็นข้อสังเกตได้ว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อออกข้อบังคับหรือออกสภาพบังคับ ก็ใช้ด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดความไม่สงบ
ค่ะ
ก็เพื่อจะให้ สามารถปฏิรูปหรือพัฒนาเรื่องของการปรองดองไปได้เพราะนั้นในเรื่องของสภาพบังคับก็เป็นไปอย่างเหมาะสม
ค่ะ
เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรกระทบกับการทำงานที่ผ่านมาคือที่ผ่านมาเคยทำยังไงประกาศฉบับนี้ก็ยังคงมีสภาพใกล้เคียงกับการทำงานภายใต้กฎอัยการศึก
ค่ะ
ในสายตาของต่างชาติจะดีกว่ามากเนื่องจากว่า กฎอัยการศึกมาชารอเนี่ยถ้าเป็นสภาพชื่อนี้ในต่างประเทศเนี่ยก็จะถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้ก็ถ้าเรายกเลิกแล้วก็เท่ากับว่าเรากลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติแล้วก็ใช้ประกาศของคสช.เป็นเสมือนหนึ่ง
ค่ะ
กฎหมายที่จะทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยขึ้นเท่านั้นครับ
ค่ะในส่วนของตำรวจก็จะเป็นหน้าที่ในส่วนของสนับสนุนการทำงานของทหารนะคะ
ก็ เป็นร่วมกันครับในเรื่องของการตรวจค้นจับกุมเนี่ยก็ทำร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
การใช้อำนาจตามปวิทยาก็ยังเป็นอยู่ของตำรวจใช้ทหารก็จะใช้อำนาจตามประกาศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างมาตรา สี่สิบสี่ นี่ถือว่าเป็นกฎหมายที่หนักหรือเบามากกว่าในส่วนของกฎอัยการศึกที่เราประกาศใช้ณขณะนี้ด้วยคะ
คือต้องต้องเรียกว่ามาตรา สิบสี่ เป็นเป็นเหมือนช่องทางที่ทำให้ ประกาศของคสช.
ค่ะ
ฉบับที่สามเนี่ยสามารถออกมาบังคับใช้ได้
ค่ะ
เป็นเงื่อนไขตามมาตรา สิบสี่ เพราะมาตรา สิบสี่ เนี่ยจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับที่มีอัตราโทษมีผลการบังคับใช้ได้เสมือนหนึ่งกฎหมาย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ต้องเอาประกาศมาวิเคราะห์ว่าในประกาศแต่ละประกาศเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างก็
ค่ะ
เนื้อหาจริงๆก็คือสี่องค์ประกอบเรื่องของการควบคุมสี่อย่างคือเรื่องของ การ พิทักษ์ปกป้องสถาบัน อันที่สองคือเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องที่สามคือเรื่องของอาวุธซึ่งอาวุธก็เห็นเป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่สี่เรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะใช้จำกัดอยู่ในสี่เรื่องนี้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็จะถือว่า เป็นเรื่องของการรักษาความสงบขึ้นมาเป็นหลักในระหว่างที่เรากำลังปฏิรูปในระหว่างที่เรากำลังร่างรัฐธรรมนูญอยู่นี้เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ถ้ามีใครมา
ค่ะ
ทำการที่สร้างสถานการณ์หรือก่อกวนเนี่ยสภาพบังคับของประกาศนี้จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีสถานการณ์ขึ้นมาก่อกวนขึ้นมา อันดับแรกที่ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องดำเนินการจะต้องมีอะไรบ้างคะขั้นตอนในการปฏิบัติ
ก็ยังมีการควบคุมเจ็ดวัน
ค่ะ
ได้ยังมีการ การ ดูแลเรื่องของการชุมนุมเกินกว่าห้าคนได้อยู่
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีบทกำหนดโทษด้วยครับ
ค่ะ
คือโทษอัตราโทษหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการกำหนดเขต ของอำนาจศาลไว้ว่าจะไม่จะไม่ขึ้นศาลปกครองก็จะขึ้นศาลยุติธรรม
ค่ะ ดูแล้วอำนาจก็แทบจะไม่แตกต่างจากการที่ประกาศกฎอัยการศึก
ไม่แตกต่างครับไม่แตกต่างจากที่เคยปฏิบัติมาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็จะไม่มีอะไรที่ที่ต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติมากนักครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงมีการดูแลเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในส่วนของการชุมนุมล่ะคะ
เหมือนเดิมครับ
มีการชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไปได้หรือไม่
ก็ยังผิดอยู่ครับก็ยังผิดอยู่ครับครับ
ค่ะ อืม อย่างในส่วนของ
ยังผิดอยู่ตามข้อตามข้อเจ็ดหรือข้อหกข้อเจ็ดประมาณนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนนะคะสำหรับมาตรา สี่สิบสี่นะคะ
ใช่ครับ จะต้องต้องไปใช้คำว่า ประกาศฉบับที่สามนี่ครับมาตราสิบสี่นี้เป็นการเปิดให้มีอำนาจในการตราสภาพคล้ายๆข้อข้อคำสั่งคล้ายๆกฎหมายคำสั่งที่คล้ายกฎหมายคือคำสั่งฉบับที่สามเนี่ยครับ
ค่ะ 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 แบบนี้เนี่ยในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องมีการขึ้นศาลทหารอีกหรือไม่คะ ถ้าเกิดว่ามีการกระทำผิดขึ้นมาหลังจากที่มีการสอบสวนกันไปแล้วอะค่ะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับแต่น่าจะน่าจะยังยังยังมีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้การข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยัง อาจจะไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้เป็นกฎอัยการศึกครับ
อ๋อ อาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นศาลทหารขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ยังมีความกังวลอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การข่าวของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
เอ่ออย่างที่ท่านท่านท่านรองนายกได้บอกว่ายังมีกลุ่มซึ่งมีการเคลื่อนไหวอยู่บ้างครับซึ่งก็อาจจะ
ค่ะ
ไม่น่าไว้วางใจถ้ากฎหมายไม่มีสภาพบังคับ
ค่ะ
อยู่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาแต่เท่าที่ตอนนี้ที่ตรวจสอบอยู่เนี่ยก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะที่ยัง
ค่ะ
ควบคุมได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าจะสอบไปในความรุนแรงแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
สำหรับประกาศตัวนี้ก็จะควบคุม ไม่ให้การเคลื่อนไหวเนี่ยลุกลามหรือมีการสร้างสถานการณ์บานปลายไปได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าอำนาจก็จะคล้ายๆกับในส่วนของกฎอัยการศึกได้มีการเพิ่มในส่วนของอำนาจของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะคะ
ไม่ได้เพิ่มครับก็ดูแล้ว
ค่ะ
เป็นการออก คำสั่งที่ระมัดระวังแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นครับ
ค่ะ ในส่วนนี้เองทางพี่น้องประชาชนก็มีความเป็นห่วง แล้วก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อำนาจในส่วนของเจ้าหน้าที่ท่านจะมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้อย่างไรบ้างอะคะ
ถ้าชัดเจนในเรื่องของกรอบนะครับก็จะใช้เกี่ยวกับสี่เรื่องนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นเรื่องอื่นก็จะใช้ในคำสั่งนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็ก็ยืนยันว่าในแต่ละแต่ละอันที่ใช้ในแต่ละ กรณีหรือแต่ละคดีที่ใช้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นคดีที่มีผลเกี่ยวกับความมั่นคงทั้งนั้นนะครับคดีเล็กๆน้อยๆคดีที่ไม่เกี่ยวข้องคดีเกี่ยวกับส่วนตัวก็จะไม่ใช้
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นกฎอัยการศึกเองก็ยังไม่เคยใช้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง เล็กๆก็จะใช้เป็นเรื่องเฉพาะทางความมั่นคงเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะอย่าง
เพราะนั้นก็มั่นใจได้ว่าเมื่อเป็นคำสั่งเนี่ยซึ่งก็สถานภาพก็จะเบากว่าก็ก็ก็จะไปใช้ในทางที่ผิดก็คงไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็ย้ำนะคะสำหรับว่าการประกาศใช้นะคะในส่วนของมาตรา สี่สิบสี่ นะคะที่บอกมาก็เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจค้นไม่ได้มีการตั้งแง่หรือว่าตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่ครับก็ไม่ได้ตั้งแง่การตรวจค้นเนี่ยบางครั้งก็ตรวจไปเพื่อจะไปค้นพบอาวุธอาวุธร้ายแรงอาวุธสงครามซึ่งอาจจะมาก่อตั้งสถานการณ์ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือเรื่องของการตรวจค้นตามปกติของตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการหยุดยั้งการระบาดของยาเสพติดก็ยังทำอยู่ครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้มีการตั้งด่านหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่ได้มีการประกาศใช้ขึ้นมา
ด่านทั้งหมดก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับด่านก็มีด่านเรื่องอาชญากรรมด่านด่านตรวจความเมาด่านเรื่องของความมั่นคงก็ยังเหมือนปกติครับแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นะคะ มีเรื่องใดที่ท่านเองมองว่าเป็นเรื่องข้อห่วงใยหรือว่าความเป็นห่วงหรือว่ากังวลในเรื่องนี้บ้างไหมคะสถานการณ์ปัจจุบันในขณะนี้ค่ะ
เอ่อไม่มีความกังวลนะครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่ากลุ่มที่เฝ้าระวังอยู่ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยู่ในเรื่องของการระวังโดยที่ไม่ประมาทเพราะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็คงต้องทำอย่างรอบคอบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องตรวจตราอย่างละเอียดแล้วก็ไม่ประมาทรวมทั้งการระแวดระวังจากท่านพี่น้องประชาชนก็ยังเรายังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอะไรที่ต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วผิดปกติท่านกรุณาโทรหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ้าที่พร้อมจะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปแก้ไขได้อย่างทันทีครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเองตอนนี้ก็สามารถใช้ชีวิตกันได้ตามปกตินะคะ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ค่ะ